เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาได้เกิดเหตุนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิตที่บริเวณชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิหลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาโดยนักท่องเที่ยวเคราะห์ร้ายรายนี้เป็นนักเรียนหญิงอายุเพียง 15 ปีเป็นนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาโดยจุดที่จมน้ำลงไปเป็นแอ่งกระทะและน้ำลึกและคลื่นค่อนข้างแรงเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ภัยสว่างสงขลาร่วมใจและเจ้าหน้าที่ชุดไลฟ์การ์ดของเทศบาลนครสงขลาที่ดูแลบริเวณชายหาดได้ช่วยกันลงไปงมร่างขึ้นมาจากทะเลแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้เพราะจมน้ำและขาดอากาศหายใจเป็นเวลานานจากการสอบถามเพื่อนนักเรียนที่มาด้วยกันเล่าว่าได้พากันมาเที่ยวที่หาดชลาทัศน์ในวันหยุดทั้งหมด7คนเป็นชาย5คนและหญิง2คนตอนเกิดเหตุได้ชวนกันลงไปเล่นน้ำริมชายหาด4คนเป็นหญิง2คนและชาย2คนแต่ได้เกิดพลัดตกลงไปในแอ่งกระทะที่ลึกและคลื่นลมแรงพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาได้3คนส่วนอีกคนแม้จะพยายามช่วยแต่ก็ไม่ทันถูกคลื่นซัดและจมน้ำเสียชีวิตสำหรับบริเวณชายหาดชลาทัศน์แห่งนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงและมีการขึ้นธงแดงห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำทะเลอย่างเด็ดขาดแต่นักเรียนกลุ่มนี้ก็ยังคงฝืนชวนกันลงไปเล่นน้ำจนเกิดเหตุสลดขึ้นและในช่วงฤดูมรสุมปลายปีของทุกปีก็มักจะมีนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิตในบริเวณนี้เกือบทุกปีและนี่ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทีมงานตัวพ่อและแต่สงขลาลงพื้นที่ติดตามเหตุการณ์มาให้ได้ดูกันครับ
เดี๋ยวเราไปตั้งแต่นู้นนั่งจุดนะหย่อนต้นขึ้นมาระยะกว้างเจอมาเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรรถมันไม่ได้หนีมันจะไปตามน้ำ นะ คือก็มันหลงมาแล้วในทางน้ำแต่คนที่อยู่ริมน้ำก็ไม่เจอ เดี๋ยวพ่อเองแล้วเดี๋ยวที่สำคัญเด็กปลอดภัยครับกินน้ำที่คนเดี๋ยวก่อนลุกไปไหม
เขาเพื่อนจมน้ำเนี่ยน้องอยู่กับเพื่อนเลยใช่ไหม
อยู่ครับกำลังจะช่วยขึ้นมาพี่น้องกอดคอผมแล้วก็ช่วงนั้นผมก็จะจมแล้วน้องก็ไม่รู้ดิ่งไปไหนครับ
เขาเล่นน้ำอยู่ช่วงไหนน้องตอนนั้น
อะไรนะครับ
เขาเล่นน้ำอยู่ตอนไหน ช่วงไหนกลางทะเล
ประมาณ 11:20 ได้พี่
อืมแล้วเขาเรียกร้องอะไรนะเมื่อกี้น้องบอกเมื่อกี้ร้องให้ช่วยช่วยใช่ไหม
ฮะ ใช่ครับมันไม่เชิงเรียกร้องพี่เพราะว่าไปด้วยกันทั้งกลุ่มแล้วก็จะจมกันทั้งกลุ่มเลยครับเมื่อกี้
กี่คนทั้งกลุ่มที่ไปตอนนั้น
ตอนนั้นที่ออกไป4ครับ
อืมแล้วน้องได้ช่วยเขายังไงบ้างตอนนั้น
น้องกอดคอผมขึ้นมาครับพี่แล้วก็มีน้องอีกคนจับขาผมลงครับแล้วก็น้องเขาก็ไม่รู้หายไปตอนไหนครับ
อ๋อ อ๋ออยู่ๆน้องเขาไปจากเกาะคอน้องแล้ว
ครับกอดอยู่ครับพี่เมื่อกี้
อ๋อแล้วอยู่ก็หายไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อหายเราเห็นไหมตอนที่หายตัวไป
ไม่เห็นครับพี่ตอนนั้นผมจมครับ
อ๋อน้องก็จมด้วย
ก็จะจมครับ เพราะว่ามีน้องอีกคนดึงขาผมลง
อืม
นี่เป็นญาติกันหมดเลยเหรอลูก
ฮะ
นั่นคือคนที่